สวัสดีครับ พงษ์อนันต์คำน่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ป่าใต้นะครับ จากข้อมูลความขาดแคลนของห้องเรียนของโรงเรียนบ้านแม่ป่าใต้นะครับ จาก OBEC Access นะครับ ทางโรงเรียนขาด ห้องเรียนเท่ากับ-6นะครับ การขาด ห้องเรียน-6นะครับทำให้ประสิทธิภาพนะครับในการจัดการเรียนรู้ของคุณครูของนักเรียนลดต่ำลงไปนะครับ และประกอบกับข้อมูลนักเรียนในปีการศึกษา 2567 นะครับ มีนักเรียนทั้งหมด 397 คนนะครับ ถ้าเรามองไปในปีข้างหน้านะครับ อีก 2 ปี คือปีการศึกษา 2568 นักเรียนเราจะมีเพิ่มขึ้นจำนวน 433 คนนะครับ ถ้าเป็นปีการศึกษา 2569 นักเรียนเราจะมีทั้งหมด 469 คนนะครับ แสดงให้เห็นได้ว่าจะมีความขาดแคลนต่อเนื่องนะครับ ขึ้นไปนะครับ และเป็นภาวะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่ไม่มีประสิทธิภาพของโรงเรียนบ้านแม่ป่าใต้ เพราะฉะนั้นนะครับในนามของผู้บริหารของคุณครูนะครับ ก็เลยเห็นความสำคัญนะครับ จึงอยาก ขอความเห็นใจจากท่านคณะกรรมการนะครับในเรื่องของการก่อสร้างอาคารนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านแม่ป่าใต้นะครับ โดยถ้าเราได้อาคารเรียนห้องเรียนจำนวน 4 ห้องตามแบบที่โรงเรียนได้ขอไปนะครับ ก็จะทำการ ทำเป็นห้องเรียนและห้องพิเศษในส่วนของห้องวิชาหลักนะครับว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษสังคมนะครับ เพื่อเพิ่ม ผลผลิตผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามวิสัยทัศน์ภารกิจของโรงเรียน ตามวิสัยทัศน์ภารกิจของเขตพื้นที่ และตามนโยบายของท่านผู้ว่าการสำนักงานเขตพื้นที่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ